ขนมไข่นกกระทามันม่วงกรอบมากเลยเพื่อนๆ กรอบนอกนุ่มในมากเลยจ้ะ โอ้ น่ากินมากเลยเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สาววาริน in Finland ค่ะ มาทักทายกันเช่นเคยนะคะ เพื่อนๆจ๋า วันนี้เราจะมาทำขนมไข่นกกระทามันม่วงกันจ้ะ อันนี้ก็ซื้อมาจากร้านจีน เออ ร้านไทย ร้านไทยในฟินแลนด์นะเพื่อนๆนะ อันนี้ก็คือมันม่วงที่นึ่งสุกแล้ว อ่า มีมันขาวหลงมาลูกหนึ่ง <laughs> ไม่เป็นไร เราก็จะเอามาผสมขยำ ผสมเข้าไปด้วยกันเลยเพื่อนๆ อ่า ม่วงบ้างไม่ม่วงบ้างอันหนึ่งไม่เป็นไร ทอดแล้วก็เหมือนเดิมเพื่อนๆ รสชาติเดียวกัน อันดับแรกเราก็จะขยำแป้งกับมัน แป้งมันนะจ๊ะเพื่อนๆ ขยำให้แป้งกับมันให้เป็นเนียนเป็นเนื้อเดียวกัน ให้มันแบบ ให้มันเข้ากันนะเพื่อนๆนะ ทำกินเองเพื่อนๆ อยากกินต้องทำกินเองที่ฟินแลนด์ไม่มีขายนะเพื่อนๆนะ ทุกอย่างอ่ะ ขนมไทยอ่ะ อยากกินต้องทำกินเองจ้ะ นี่เลย ก็เลยต้องทำ <laughs> เสร็จแล้วขยำได้ประมาณหนึ่ง อ่า แล้วก็จะเติมน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายเข้าไป ใส่เกลือเล็กน้อย แล้วก็นวดขยำอีกจ้ะเพื่อนๆ ขยำนวดนวดให้มันแป้งมันเข้ากันดีกับน้ำตาล โอเค พอเริ่มเข้ากันดีแล้วนะเพื่อนๆนะ ประมาณนี้เนาะ เราก็จะใส่หัวกะทิลงไป เพิ่มความมัน หอมมันให้ไข่ ไอ้ไข่ <laughs> ขนม ขนมของเราเพื่อนๆ เออ ถ้าใส่เยอะเกินไปมันจะเหลว แป้งมันเหลวมันจะปั้นไม่ได้นะเพื่อนๆ เราใส่นิดเดียวพอนะ หัว หัวกะทินะ แล้วก็นวดไปอีกจ้ะเพื่อนๆ นวดไปนวดไปนวดให้แบบ ให้เนียนแป้งเนียนเป็นเนื้อเดียวกันนะเพื่อนๆนะ นี่แหละเพื่อนๆ ชีวิตเมืองนอกนะเพื่อนๆเนาะ เออ อยากกินอะไรก็ต้องทำกินเอง จากคนที่ไม่เคยทำเป็น ทำเป็นหมดเกือบทุกอย่างแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวนี้ <laughs> เนี่ย โอ้โห ใกล้เนียนแล้วเพื่อนๆ อ่ะ เอาอีกนิดนึง ขยำ ขยำ เนียน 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 นวดไป นวดไป อยากกินต้องทำกินเองเพื่อนๆ ไม่มีขายจ้ะ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวจะไปแช่ตู้เย็นประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วเพื่อนๆนะ ให้มันเซ็ตตัวเนาะ อันนี้ก็คือแป้งที่หลังจากแช่ตู้เย็นมาแล้วนะเพื่อนๆนะ นี่สาววารินก็จะเอามานวดอีกทีหนึ่งเพื่อนๆ ให้มันแบบคลายตัว ให้มัน ให้มันเนียนเข้ากันอีกรอบหนึ่งเนาะเออเมื่อกี้เราไปแช่ตู้เย็นเพราะว่าอยากให้ แป้งมันเซ็ตตัวนิดหน่อยเนาะเมื่อกี้มันจะแบบ นิ่มเกินไปมันจะปั้นยากนะเพื่อนถ้าเราไปแช่ตู้เย็นหรือว่าให้มันปล่อยให้มันเซ็ตตัวมันจะปั้นง่ายนะ นี่มันจะเริ่มแข็งตัวขึ้นมานิดนึงโอเคนวดให้มันเข้ากันอีกรอบหนึ่งแล้วค่อย มาปั้น ขึ้นรูปก่อนก่อนปั้นเราก็ต้องทาแป้ง แป้งมันอีกรอบนึงนะเพื่อนๆทามือเนาะ เวลาเราปั้น อ่าคึง ขนมเราจะได้ไม่ติดมือมากเนาะนี่ ลูกเล็กใหญ่บ้างไม่เป็นไรเดี๋ยวเราทำกินเองจะ homemade จ้ะ ไม่ได้ทำขายนะเพื่อนนะ <laughs> อยากกินต้องทำกินเองนะเพื่อนๆ อ่าทุกอย่างเราต้องทำกินเอง ปั้นไปเรื่อยๆจ้ะ นี่ใกล้จะหมดละ ปั้นได้เยอะแล้วเพื่อนๆปั้นไปเรื่อยๆลูกเล็กบ้างใหญ่บ้างไม่เป็นไรจ้า ทำกินเองจ้า homemade จ้ะ โอเคได้ประมาณนี้เสร็จแล้ว สีม่วงสวยมากเลยจ้ะเพื่อนๆ ปนมันขาวไปลูกหนึ่ง โอเคเดี๋ยวเราไปทอดกันเลยจ้ะ นี่เราก็จะใช้ไฟปานกลางเนาะ ห้ามใช้ไฟแรงนะเพื่อนๆเดี๋ยวมันจะไหม้ก่อนนะ เออ แล้วก็ค่อยๆหย่อนไปหย่อนไปอ่า ค่อยๆคนเดี๋ยวมันจะติดเอ่อติดตูดกระทะเดี๋ยวมันจะไหม้นะเพื่อนๆ เอาทัพพีหรือตะหลิวเขาเรียกจำไม่ได้ละภาษาไทย <laughs> เออนี่แหละหย่อนไปหย่อนไปแล้วก็เอาตะหลิวอ่ะคนคนคนแล้วก็เคลียร์ไปคนไปเคลียร์ไปไม่ให้มันติดตูดกระทะเนาะติดหม้อเนาะ เดี๋ยวมันจะไหม้ อ่า อย่าให้ไฟแรงต้องให้มันอยู่ระดับ ประมาณปานกลาง เนี่ยจ้ะ คนไปเรื่อยๆคนไปเรื่อยๆคนด้วยกดด้วยเอาเอาทัพพีเรากดลงไปด้วย เนี่ยคนไปเรื่อยๆคนไปกดไป เอาทัพพีกดขนมลงไปให้มันถึงตูดหม้อเล็กน้อยไม่ต้องกดแรงเดี๋ยวมันจะแตกอ่าเราก็กดไปเบาๆเวลาเรากดไปมันก็ขนมเราก็จะกรอบข้างนอกนุ่มข้างในนะเพื่อนนะ แป้งมันจะโดนความร้อน ตูดกระทะนะมันจะทำให้แบบว่า หน้าแป้งอ่ะที่ที่โดนน้ำมันอ่ะข้างนอกด้านนอกมันจะแข็งแล้วก็กรอบอ่ามันจะไหม้นิดนึงประมาณนั้น นี่แล้วก็ คนไปกดเอาตะหลิวเรา กดลงไปด้วยกดตัวขนมลงไปที่ตูดตูดมันเนี่ยนิดหน่อยเนี่ย คนไปจนมันสุกเนาะ คนไปกดไปคนไปกดไปประมาณนี้จ้ะ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆอ่า ใกล้ได้ที่แล้วล่ะ ใกล้แล้วรออีกแป๊บนึง คนไปเรื่อยๆ คนให้มันทั่ว ขนมเรามันจะสุกทั่วนะเพื่อนๆนะ เราต้องคนเรื่อยๆเนาะ คนไปกดไปกดลงไปตูดกระทะลงหม้อไป โอเค นี่ประมาณนี้สุกแล้วเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวเราไปใส่ถาดกันเลยจ้า นี่ลองกระดาษซับมันเล็กน้อย กระดาษทิชชู่ อ๋อ ซับมันเล็กน้อยเนาะ อยากกินต้องทำกินเองเพื่อนๆ อยู่ฟินแลนด์อยู่เมืองนอก ชีวิตคนเมืองนอก ทำขนมกินเองเกือบทุกคนนะเพื่อนๆนะ เกือบทุกคน ส่วน มีส่วนหนึ่งที่ซื้อกินนะเพื่อนๆ อีกส่วนหนึ่งก็จะทำกินเอง <laughs> หน้าตาก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเรามา มาชิมกันสักลูกก่อนเนาะ เนี่ยทอดร้อนๆเลยเพื่อนๆ ยังร้อนอยู่นะนี่ โอเค ก็ ก็โอเคอยู่นะเพื่อนๆนะ ดูดีอยู่นะ กรอบนอกนุ่มในอยู่นะเพื่อนๆเนี่ย เห็นไหม เวลาเราทอดขนมแบบนี้เราต้องกินร้อนๆเพื่อนๆนี่อร่อยเลยเนี่ย ร้อนอยู่เลยนะเนี่ย อืม โอเคอยู่นะ โอเคอยู่นะเพื่อนๆนะ กรอบนอกนุ่มในอยู่จ้ะ เห็นไหมด้านนอกมันจะออกกรอบๆไม่ไหม้นิดนึงเห็นไหม ข้างในมันก็จะนุ่มแป้งกับมันของเรา เดี๋ยวขอ ขอมากินอีก อีกลูกหนึ่ง เอามาชิมอีกสักลูกดิ แกะ แกะ โอ้ ร้อนๆเลยเพื่อนๆ นี่ โอ้ยังร้อนอยู่เลยเนี่ย อืม น่ากินมากเลยเพื่อน กรอบนอกนุ่มในจริงๆเลยจ้ะ เออ นี่ไงเห็นไหม กรอบมากข้างใน ข้างนอก ข้างนอกกรอบไม่ใช่ข้างใน เออ แป้งข้างในก็นุ่มอะเนาะ อืม อร่อยจ้ะเพื่อนๆ โอเค ประมาณนี้จ้ะ ไปแล้วจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามสาววาริน in Finland ด้วยนะคะ ไปแล้วจ้ะ คลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย